Yeah สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Welcome to NJJ Family Channel
NJJ Family Channel ของเต็มมือไอ้เต็มมือเลยวันนี้
ของเต็มมือมาก วันนี้เรามาอะไรทำอะไรกันที่รัก
มางาน AP x POEM ว้าว เป็น collaboration ที่น่าสนใจมาก
ว้าว ตื่นเต้นมากเลย
เพราะว่าเป็นหนึ่งใน collaboration แรกๆของแบรนด์ AP ที่เขา cross กับแบรนด์ไทยนะครับ
ว้าว
ก็เป็นเกียรติมากที่วันนี้พี่ชอน
เราได้รับเชิญใช่
ได้เชิญพวกเรามานะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันในร้าน POEM กันครับไป
ไปกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่นะคะก็คือร้าน Poem นะคะ
เป็นร้านที่เรา
เกสรนะคะ
ใช่ เป็นร้านที่เรา
ชอบมา
มา ตัดชุดแต่งงานของพวกเราแล้วก็เป็น flagship store ของ POEM ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ชอนมาก
ใช่คือเป็น
ที่คอยดูแลพวกเราตลอด
ตั้งแต่นิ้งมาตั้งแต่สมัยประกวดนางงาม
อ๋อ
จนกระทั่งแต่งงานกับสามี ก็มาที่ร้านนี้ตลอด ดูความคลาสสิกนะคะและเคล็ดลับนะคะ เอวสับนะคะ ก็คือจะมีการใส่คลอเซ็ตกันนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่านิ้งช่วงนี้ให้นมลูกนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่คลอเซ็ตแต่ทุกครั้งที่นิ้งไปออกงานจะใส่คลอเซ็ตเอวมันก็สับมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะครับเราก็เปลี่ยนชุดแล้วเป็นธีมให้เข้ากับภรรยา มาดูซิว่านิ้งใส่อะไรครับมา darling พร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
ว้าว
ปากแดงนะคะวันนี้
สวยมาก เหมือนตอนแบบพบรักกันใหม่ๆจริงๆ
โอ้โห ต้องเอาภาพ insert นะว่า
<laughs>
สีดำเหมือนกันตอนนั้นกำลังเดทกันด้วยเนาะ
ใช่
แต่ตอนนี้เป็นแม่คนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่ แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องแต่งตัวของที่ POEM หน่อย
มา
มันสวยมาก
ให้ดูเลย นี่
นี่
สวัสดีค่ะ Welcome to dressing room นะ คะ
dressing room
นะ
แม่ลูกหนึ่งแล้วนะจ๊ะ
แม่ลูกหนึ่งนะคะ
สวยมาก
จักรวาลอยู่ไหนจ๊ะเป็นห้องที่เรามาลองชุดแต่งงานกันที่นี่นะคะอารมณ์ชุดแต่งงานนะคะ
Beautiful.
Beautiful, right?
Yeah.
มา
สวยไหม
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่สามีทำหน้าที่ถ่ายรูปให้กับภรรยานะครับ
ที่จะมา เป็นตากล้องให้ภรรยานะคะ ดูซิคุณจะถ่ายรูปเป็นอย่างไร